สวัสดีค่ะอยู่กับ Alina โวอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่หุบป่าตาดนะคะ เรามาดูต้นไม้โบราณเนาะ นะ แต่ก่อนแรกเรากำลังจะขึ้นใช่ปะ เราก็ต้องผ่านถ้ำไปด้วยนะคะ แล้วก็ขึ้นบันไดนะ แต่ตอนนี้กลิ่นเหม็นมากแล้วงั้นเราไปกันเลย มันเป็นถ้ำนะคะ นี่นะคะคืออุปกรณ์ที่จะเข้าถ้ำนะคะ ก็เป็นไฟฉายนะคะ เพราะถ้ำมันมืดมากเลย งั้นไปดูกันเลยค่ะ โอ้โห เหมือนถ้ำที่โคตรลึกลับอะ ถ้ำที่มีทอง นี่นะคะคือบรรยากาศของถ้ำนะหนาวมากเลยนะ โอ้ เดินโคตรลำบาก อ่ะส่องไปข้างหน้า โอ้โห ทางตันเนาะ เมื่อกี้ส่องเห็นค้างคาวนะคะ ค้างเอ้ยนี่เพื่อน เพื่อนเห็นไหม ค้างคาว ดูไปทางแสงไฟนะคะ ค้างคาวมันจะอยู่ในที่มืดๆอย่างนี้นะถ้าเราปิดไฟฉายเราไม่เห็นเลยนะเนี่ยค่ะเห็นไหม นี่ค้างคาว เต็มเลยอะเหมือนในบ้านเราเลย คุณแม่ว่าเราเลยชอบโผล่หน้ามา น่าจะเราเห็นแสงอาทิตย์แล้วค่ะ ตรงนี้มันเป็นแบบโอ้โหทางตรงนี้เราเริ่มกลัวแล้วอ่ะเพราะมันมีค้างคาว เพื่อนๆเดินก็ลำบากเหมือนกันนะคะดูดิ เป็นหินมาเลยอ่ะ สุดทางที่เราเดินมา ค้างคาวเต็มเลย เพื่อนๆดูตรงแสงไฟดิ แต่ถ้าเราไม่ส่องให้เพื่อนๆจะไม่เห็นค้างคาวแถวนี้อ่ะ เฮ้ยตรงนี้ไม่มีนะ โอ้ค้างคาวเต็มเลย เราว่าไอ้น้ำเนี่ยน่าจะเป็นขี้ค้างคาวฉี่ค้างคาวก็ได้ เพื่อนๆเดินก็ลำบากเหมือนกันนะคะดูดิ เป็นหินมาเลยอะ สุดทางที่เราเดินมา ค้างคาวเต็มเลย เพื่อนๆดูตรงแสงไฟดิ แต่ถ้าเราไม่ส่องให้เพื่อนๆจะไม่เห็นนะคะแต่เพื่อนๆเห็นตัวดำๆตัวตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นรูโคตรใหญ่เลยนะคะ เพื่อนๆได้ยินเสียงเราไหมเดี๋ยวเดินก่อน มันเมื่อกี้ได้ยินเสียงนะคะ แต่เราจับมือไว้ก่อนนะ เพื่อนๆสามารถมาเที่ยวได้นะคะทางกลับก็จะลึกลับหน่อยนะตรงนี้เด็กว่า ถ้าเด็กๆมา เด็กๆ นี่นะคะเป็น เราจะถึงอุปาตาดแล้วเนาะต้องผ่านถ้ำมาก่อนเราเห็นค้างคาวด้วยตบมือบีบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไปกัน เป็นทางเขาเมื่อกี้ตรงนี้เขาเขียนว่า ระวังหินหล่นนะคะเราก็ต้องระวังเนาะ ถ้าเขาไม่เตือนนะเราตายตรงนี้แน่ น่ากลัวจับเลยนะ จับไว้ เพื่อนๆตรงนี้เป็นบันไดเลยนะคะผ่านบันไดมาแล้วก็ต้องบันไดอีก โอ้โห เพื่อนๆมันเดินบันไดลำบากมากลำบาก โคตรๆเลยนะคะ เหมือนถ้ำอะไรบางอย่างนะแต่ว่าข้างบนน่ะมันน่าจะเป็นโคลนหรือน้ำอะค่ะ ขอเข้าดูนะคะ งั้นไปกันเลย มันเราลูดแล้วนะคะมันมีเสียงเนาะแต่อย่าเคาะนะคะมันมีเสียงเหมือนเหล็กอะ นี่ได้ยินเสียงไหม ตึกตึก มันมีน้ำนะคะมันจะมีเสียงลูดตรงน้ำได้ปะ แล้วลุงลูดตรงน้ำเนาะ อุ้ยกลัว อีมันเป็นโคลน ไปต่อเถอะ มันมีรอยเท้าหมาเต็มเลย เราเห็นรูโบ มันโคตรยักษ์ไปเหยียบ ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงแบบ โอ๊ยแล้วไปตรงไหนต่อ ตามรอยเท้าอยู่
ทางเดิมครับ คัดเลยคัดเลย
ที่จังหวัดอุทัยนะคะ50 กิโลนะ พูดผิด ตอนนี้ก็สวยมากเลยนะคะแล้วก็มีแมลงตรงนี้ด้วย ก็ผ่านสัตว์ มากๆมากมายนะคะแล้วมันจะมีทางให้ไปอีกแต่มันก็จะย้อนมาเหมือนเดิมเนาะ งั้นคลิปนี้เราขอปิดคลิปก่อนนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กด subscribe นะคะ คลิปหน้ามาเจอกับ Alina โวใหม่นะ บ๊ายบาย